และนี่คือผู้ร่วมเดินทางของผมนะครับ เราตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตนะครับแล้วเดี๋ยวเราต้องขับรถต่อไปที่พังงาโอเค ไป
ผมว่า
กูจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะกระจกหลังปิดไม่ได้ ของจริงแป๊บนึง
ยอด
ขึ้นไปจริงๆเหรอ
ขึ้นไหม
หายไปขั้นหนึ่งเนี่ย เฮ้ยเจอกัน
เจอกันเจอกัน
ตกบ่ายเท่านั้นอะแดงเป็นแผลเลยสี่เดือนอะ
แล้วผ้าบางๆนี้ช่วยได้ไหมอ๋อ
กันได้ไม่ได้เลย อ๋อกลัวปากดำ กลัวปากดำใช่ป่ะ นอนไม่หลับทีวีแม่งเปิดเฉยเลย
ทีวีเปิดเองเหรอ ตับแท้ อะไรนะ เอาไว้เอาไว้มาโอ้มาโอ้โห โอ้โห มาจากคุณเนี่ย ไม่ได้ช่วยเลย ไอ้งูไอ้งูงู